สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC เด้อป้าอรกำลัง จิ้มจิ้มนะคะ <laughs> จิ้ม จิ้มจิ้มพ่อแม่พี่น้อง จิ้มผักขึ้นช่ายไปช่ำพ่อแม่พี่น้อง ผักขึ้นช่ายมันพอช่ำแล้ว กำลังจิ้มเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่น่ะแปลงที่แม่เตรียมไว้น่ะ
นี่บ่
แปลงผักสิซ้ำนี่ล่ะ เตรียมเรียบร้อยแล้วสิซ้ำยามมื้อแลง มันจังสิซื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันจังสิติดไว้เพิ่นว่าเนาะ โอ้ นี่ก็5 โมงกว่าแล้วนี่ สิ6 โมงแล้ว ซ้ำยามมื้อแลงเพิ่นว่ามันจังติดยามมื้อเช้ามันสิซื่นพอหวอแพแหวะเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นบอกเนาะนี่เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่น เพิ่นบอกมาเฮาก็จัดไป คันซ้ำยามมื้อเช้ายามกลางเว็นมัน แดดเผามันสิบ่ขึ้นมันสิตายเพิ่นว่า มืดส่ำใดก็งมเอานี่ล่ะ นี่นะคะ เอาช้อนนะคะ จิ้มเอา เดี๋ยวป้าอรเอาไปชำก่อน ก็ทยอยจิ้มเอาเนาะ เพราะว่าชำห่างๆหน่อยนะคะ ตามมาเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ นี่นะคะ ก็ได้มาแล้ว ก็จะมาชำลงเลย เพราะว่าป้าอรก็เตรียมแปลงแล้วก็รดน้ำนะคะ ชุ่มชื่นแล้วนะคะ ผักได้กินน้ำแล้วนะคะเนี่ย ต้นมันก็จะแตกใหญ่นะคะคุณ FC เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ จะงามหรือเปล่า ค่ำมาแล้วยุงก็เยอะนะคะคุณ FC เปิดไฟหน่อยก็ได้นะลูก เปิดไฟถ่ายคลิปให้คุณ FC เห็นคุณ FC จะได้มองเห็นแม่นั่นหน่อยโอ้ พอดีเลยก็มองก็จะเห็นนะคะคุณ FC เพราะว่านี่ก็6 โมงกว่าแล้วนะคะ ค่ำแล้วเนาะ นี่นะคะ ต้นขึ้นช่ายพอชำแล้ว ก็ต้องรอลุ้นนะคะ ว่ามันจะงามไหม หลังจากที่ชำแล้ว เพราะว่าคนก็ถาม มีขายไหมมีขายไหม ป้าอรก็บอกว่ามีก็ยังไม่โตนะคะ เนี่ยขนาดนี้ก็พอชำแล้ว นี่นะคะคุณ FC เดี๋ยวก็จะไปจิ้มเอาอีกนะคะ เดี๋ยวส่องไฟให้หน่อย โอ้ กว่าจะ เห็นต้นนี่ก็ อย่างว่าเนาะมันก็มืดแล้ว นี่แหละคุณ FC เอ้ย ผู้เฒ่าบอกว่าให้ชำตอนแลงเราก็ต้องหา ตอนแลงนะคะ นั้นมันก็แนมไม่เห็นหงเนาะ จักเป็นบอกอีกอย่างดอกไม่ใหญ่นี่ก็ได้
<laughs> ชักแล้วสะเออ
บอกไปบอกมาก็บอกผิดนะ
แม่ก็ได้ เออ
บ่เป็นหยังดอก ตำรวจเพิ่นบ่จับดอก
เออบ่จัก
บอกผิดก็ได้ว่า บอกผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนเฮามันก็มีการผิดพลาดบ้างเนาะค่ะเนาะเนี่ย
เอาส้มมันเยอะๆพุ่นน่ะแม่เอาส้มมันเยอะๆพุ่นน่ะเออ
นี่บอก ว่าอยู่ได้แม่ก็ว่าอยู่ แม่มองไม่เห็นแล้วเห็นผักแล้ว
เห็นอยู่นี่
มันมืดไง
เห็นอยู่
ก็เห็นที่แสงไฟหนูส่องนี่แล้ว โอ้กว่าจะจิ้มได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง สงสัยต้องหาตัวมาช่วยจิ้มแล้ว โอ้ ดูอย่างนี้ก็จิ้มไปตั้งแต่หัวเวียนแล้ว นี่เนาะลูกบอกให้เอาต้นใหญ่ๆเนี่ย
บ่ได้แม่ก้มเยอะๆพุ่นน่ะ
นี่นะคะ ชำผักเสร็จก็จะกลับ บ้าน พรุ่งนี้เช้าก็จะมารดแต่เช้านะคะคุณ FC ก็3 วันก็ติดแล้ว เรารดน้ำเช้าเย็นนะคะ เอามาอีกก่อนนะคะ คุณ FC เอามาชำก่อน ว้าว นี่นะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย มองไม่ค่อยจะเห็นเลย มืด นะคะ คุณ FC ค่ำมืดแล้วป้าอรก็ยังชำผักอยู่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เราชำผักนี่เราต้องชำตอนแลงนะคะ ตอนเย็นอย่างนี้นะคะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยต้นผักเราเนี่ยก็จะได้ชุ่มชื่นนะคะ คุณ FC ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ